โรนัลโดรวยพันล้าน คริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลในตำนาน ได้เป็นนักฟุตบอลคนแรกของโลก ที่ก้าวเข้าสู่สโมสร มหาเศรษฐีพันล้านเหรียญ หรือ Billionaires Club ซึ่งตามรายงานของ Bloomberg ที่ได้สรุปไว้ว่าโรนัลโดมีทรัพย์สินแล้วรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งถึงแม้เขาจะอายุ สี่สิบ ปีแล้ว เขาก็ยังไม่หยุดเล่นกีฬาฟุตบอลที่เขารัก เพิ่งเซ็นสัญญามูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญกับสโมสรอัลนาซาร์ในซาอุดิอาระเบียทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่มีรายได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งรายได้จากฟุตบอลอย่างเดียวรวมกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่น ล้านบาท นับตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันเขาก็รับค่าเหนื่อย ปีละ สามร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ แต่นั้นไม่แค่อย่างเดียวครับ เพราะว่ารายได้จากธุรกิจและแบรนด์นั้นมหาศาล อย่างเช่นสัญญากับแบรนด์ดังๆ อย่าง Nike Armani Castro รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ และยังมีธุรกิจส่วนตัวภายใต้แบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น เช่นเสื้อผ้าโรงแรมฟิตเนสอีกมากมาย เพราะว่าเขาเก่งในสนามไม่พอ แต่ยังมีบุคลิกหน้าตากับร่างกาย ที่เรียกว่าเท่มากๆ และเป็นเสน่ห์ทำให้โรนัลโดได้เข้ากลุ่มนักกีฬาที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกที่มีทรัพย์สินเกินมูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญ อย่างไมเคิลจอร์แดน เลบรอนเจมส์ ไทเกอร์วูดส์ และโรเจอร์เฟเดอเรอร์ แม้เขาจะประสบความสำเร็จทุกด้านแล้ว เจ้าตัวก็ยังไม่คิดที่จะเลิกเล่นกีฬาฟุตบอลที่เขารัก โดยเขาบอกว่าผมยังมีไฟอยู่ครับ ผมอยากยิงให้ถึง หนึ่งพัน ประตู ซึ่งก็คือสุดยอดมากๆซึ่งตอนนี้เขายิงไปแล้วกว่า เก้าร้อย ประตู ก็เรียกว่าเป็นอีกรางวัลที่เพิ่มไปในตำนานของคริสเตียโน โรนัลโด กลายเป็นนักเตะพันล้านคนแรกของโลก ใครคิดว่าพี่โดเท่บ้าง ฝากกดติดตามให้ ken ด้วยนะ